4 ราศีที่ห้ามด่าแช่งใคร สี่ราศีที่ห้ามด่าแช่งใครเนี่ย หมายถึงราศีที่มี sixth sense มีวาจาสิทธิ์นะครับผมเพราะฉะนั้นการด่าแช่งใครก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรและมันจะส่อให้เกิดผลที่ไม่ดีต่อตัวคุณและตัวคนที่คุณไปด่าแช่งด้วยเช่นการด่าแช่งลูกหลานการด่าแช่งใครก็ทำให้เขาไม่ดีและตัวคุณไม่ดีเป็นผลกระทบตามมา 1 ราศีอันดับ1ที่ห้ามด่าแช่งใครได้แก่ ราศีกันครับเพราะราศีกันเนี่ยผมจะบอกว่า มันเหมือนสาวพรหมจรรย์น่ะสาวพรหมจรรย์ที่มีวาจาสิทธิ์เป็นเหมือนกับบุคคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองเพราะฉะนั้นราศีกันจึงเป็นราศีอันดับต้นๆเลยที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองเพราะฉะนั้นถามว่าราศีกันที่ผมใช้คำนี้นะว่ายิ่ง รักษาพรหมจรรย์มานานแล้วก็อย่างหนึ่งคือเป็นราศีที่แบบว่าปฏิบัติธรรม มานานด้วยและอย่างหนึ่งคือคนที่ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยด่าแช่งใครหรอกแต่ยกเว้นว่าอาจจะมีบางคนจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดมีของในตัวด้วยแล้ว คนจะบอกว่าห้ามด่าแช่งใครถ้าเป็นราศีกันและยิ่งคุณมีอะไรพิเศษในตัวด้วยอย่างที่สองคืออันดับที่สองคือราศีพิจิกราศีพิจิกผมจะบอกว่าเป็นราศีที่มีความลึกลับในตัวเองสูง มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์และเป็นราศีที่ค่อนข้างเหมือนแมงป่องที่มีพิษร้ายแรงเป็นคนที่มีอะไรที่มันแปลกๆลี้ลับสูงไอ้เรื่องนี้พูดแล้วมันอาจจะพูดยากหน่อยนึงแต่ผมจะบอกว่าราศีพิจิกมีอะไรเขาเรียกว่าใช้คำนี้ก็เหมือนมีของในตัวมีอะไรลึกลับในตัวเพราะฉะนั้นการพูดการทำอะไรเขาจะเป็นคนที่มีอะไรสัมผัสล่วงหน้าแล้วพอพูดอะไรมักจะเป็นจริงอย่างที่3คือก็คืออันดับที่3คือราศีตุล ราศีตุลเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นราศีที่เหมือนกับเป็นเพศที่ ถ้าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงจะเป็นคนที่มีเพศแม่เป็นเพศแม่เป็นคนที่มีอารมณ์ artist เป็นคนที่มี sixth sense ใช้สมองซีก ขวามากกว่าซีกซ้ายสมองซีกขวาเป็นสมองแห่งจินตนาการเป็นสมองแห่งครีเอทีฟเพราะฉะนั้นคนที่เป็นราศีตุลมักจะใช้สมองด้านนี้มากกว่าสมองซีกซ้ายจอมตรรกศาสตร์ ถ้าพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณหรือเรื่องเกี่ยวข้องกับทาง mindset ทางจิตอะไรพวกนี้จะเข้าใจเรื่องข้อนี้ดีราศีตุลเป็นราศีที่ค่อนข้างถ้าเราพูดง่ายๆก็คือเป็นราศีที่ห้ามด่าแช่งใครเป็นอันดับ3เพราะค่อนข้างมี sixth sense พูดง่ายๆคือ4ราศีที่ผมพูดมานี่เป็นราศีที่มี sixth sense ห้ามด่าแช่งใครเพราะพลังคำพูดความเป็นเขาเรียกว่าความมีฤทธิ์ของเขาจะมีห้ามด่าแช่งใครซีซัวราศีสุดท้ายก็คือราศีสิงห์ ก็ได้แก่ราศีกันราศีพิจิกราศีตุลแล้วก็ราศีสิงห์เรามาพูดกันราศีสิงห์นิดนึงราศีสิงห์นี้เป็นราศีค่อนข้างที่จะ มีความคิดมีความอ่านที่รุนแรงและก็มีเซนส์เหมือนกันราศีสิงห์นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผม